Valheim เกม Early Access ที่เพิ่งเปิดตัวมาได้เพียงไม่ถึงเดือน แต่กลับมีผู้เล่นพร้อมกันสูงสุดกว่า 500,000 คน มากกว่าเกมขึ้นหิ้งอย่าง Dota 2 ด้วยซ้ำ เกมนี้มาจากไหนและเป็นเกมอะไรกันแน่ วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังใน Playtime เพราะเกมไม่ใช่แค่เรื่องบันเทิง Valheim เนี่ยยังไม่ใช่เกมตัวเต็ม แต่ยังเป็นเพียงแค่เกม Early Access เท่านั้น คือเป็นเกมที่กำลังอยู่ในขั้นพัฒนา แต่มีคุณภาพสมบูรณ์พอที่จะให้ผู้เล่นจ่ายเงินเพื่อซื้อไปเล่นก่อนได้แล้ว ในเกมนี้ผู้เล่นกับเพื่อนๆเนี่ยจะสามารถท่องไปในดินแดนไวกิ้งที่ถูกสร้างอย่างอัตโนมัติทำให้แต่ละแผนที่เนี่ยจะไม่มีการซ้ำกันโดยเด็ดขาด และปัจจุบันในแต่ละ map เนี่ยก็มีสภาพแวดล้อมกว่า 6 รูปแบบ คือทุ่งหญ้า ป่า Black Forest ดินแดนบึง ทุ่งโล่งกว้าง ภูเขา และมหาสมุทร ผู้เล่นเนี่ยจะต้องเอาตัวรอดในดินแดนไวกิ้งโดยการเก็บทรัพยากร craft ของลง dungeon เพื่อไปปราบบอสที่ปัจจุบันมี 5 ตัวในเกม เพื่อรับเทคโนโลยีใหม่ๆ และ craft สิ่งใหม่ๆ ไปสู้บอสตัวต่อๆไป นอกจากนี้ผู้เล่นยังสามารถกินอาหารเพิ่มพลังได้พร้อมกันสูงสุด 3 ชนิดทำให้ผู้เล่นเนี่ยไม่สามารถกินอาหารเพื่อเพิ่มพลังอย่างเดิมซ้ำไปซ้ำมาเรื่อยๆได้ Iron Gate Studio สตูดิโอสัญชาติสวีเดนที่สร้างเกมนี้ขึ้นมาเนี่ยก่อตั้งด้วยคนหนึ่งคนก็คือริชาร์ด สเวนสันซึ่งเขาเป็นคนริเริ่มไอเดียสร้างเกมนี้ขึ้นมาตั้งแต่แรกก่อนจะได้เพื่อนของเขาเฮนริกทอนควิสเข้ามาร่วมบริษัทด้วย และทั้งสองคนนี้ก็ก่อตั้งบริษัทชื่อ Iron Gate Studio และจดทะเบียนบริษัทเมื่อเดือนมกราคมปี 2019 หลังก่อตั้ง Iron Gate Studio แล้วเนี่ยริชาร์ดกับเฮนริกก็ย้ายจากออฟฟิศที่บ้านไปอยู่ออฟฟิศที่เป็นทางการมากขึ้น และในขณะที่พัฒนาตัวเกมไปด้วยเนี่ยเขาก็ตามหาบริษัทที่จะมาเป็นตัวแทนจำหน่ายเกมของเขาเช่นกัน จนไปได้บริษัท Coffee Stain Studio ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายให้กับเกมอินดี้ชื่อดังต่างๆ อย่างเช่น Goat Simulator เกมจำลองการเป็นแพะ หรือแม้แต่ Satisfactory เกมสร้างเครื่องจักรสุดฮิต เมื่อพูดถึงชื่อ Valheim เนี่ยหลายๆ คนก็จะนึกถึงตำนานเทพไวกิ้ง เทพนอร์ส ซึ่งปกติแล้วเนี่ยจะมีดินแดนอยู่ 9 ดินแดน โลกของเราก็จะเป็นดินแดนมิดการ์ดแต่ Valheim เนี่ยเป็นโลกในจินตนาการที่เฮนริกกับริชาร์ดเนี่ยสร้างขึ้นมาเอง ว่าเป็นดินแดนที่ 10 ของตำนานเทพนอร์สที่โอดินเนี่ยไล่ศัตรูของเขาไปอยู่ที่ดินแดนนี้ทั้งหมด แต่วันหนึ่งเนี่ยศัตรูของเขากลับกำเริบเสิบสานยึดดินแดน Valheim ขึ้นมา เทพวาลคิรีที่เป็นนักรบของโอดิน จึงต้องแปลงกายเป็นนก และไปลักพาเอาวิญญาณของนักรบไวกิ้งเนี่ยมาไว้ที่ดินแดนแห่งนี้เพื่อให้จัดการกับศัตรูของโอดินทำให้เหล่านักรบเนี่ยต้องมาจัดการกับศัตรูของโอดิน ซึ่งก็จะเป็นบอสต่างๆในเกม ซึ่งมีผู้ให้คำแนะนำคืออีกาของโอดินชื่อฮุกิน จริงๆ แล้วเนี่ยในตอนแรกเนี่ยผู้พัฒนาต้องการที่จะสร้างเกมนี้ขึ้นมาเป็นเกม RPG ผู้เล่นคนเดียวตะลุยด่าน โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกม Zelda Breath of the Wild แล้วก็เกม Skyrim แต่หลังจากนั้นเนี่ยในระหว่างการพัฒนาก็มีการเติมองค์ประกอบของเกมเอาตัวรอดเข้าไป มีการเพิ่มระบบเล่นกับเพื่อนเข้ามาทำให้ตัวเกมนี้มีความน่าสนใจและน่าสนุกยิ่งขึ้น ปัจจุบันเนี่ย Iron Gate ก็ยังไม่หยุดพัฒนาเกมนี้ แต่มีแผนที่จะเพิ่มสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ สิ่งก่อสร้างใหม่ๆ ของที่สามารถ craft ได้แบบใหม่ๆ บอสใหม่ๆ และอื่นๆ อีกมากมายในอนาคต ปัจจุบันเนี่ยตัวเกมจำหน่ายไปได้แล้วกว่า 3 ล้านชุดบน Steam และมีผู้เล่นพร้อมกันสูงสุดเนี่ยที่แทบจะติดอันดับ top 3 ใน Steam เกือบจะตลอดเวลา แม้จะเพิ่งเปิดตัวเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เท่านั้น สิ่งที่ทำให้เกมนี้ขายดีสุดๆเนี่ยน่าจะเป็นการผสมผสานกันอย่างลงตัวขององค์ประกอบต่างๆ อย่างเช่นการเอาตัวรอด การ craft ของ การตีบอส และการเล่นกับเพื่อนที่สูงสุด map ละ 10 คน ทำให้เกิดประสบการณ์การเล่นที่หลากหลาย แถมในฐานะเกมที่เป็น Early Access แล้วเนี่ย ตัวเกมเกมนี้ยังมีความสมบูรณ์ที่สมบูรณ์แบบมากๆ จนหลายๆ คนเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนเกมนี้เป็นเกมที่เสร็จสมบูรณ์แล้วด้วยซ้ำแถมยังมีราคาขายอยู่ที่แค่ 20 ดอลลาร์เท่านั้น ปัจจุบันตัวเกมยังมีให้เล่นแค่บน PC และบนแพลตฟอร์ม Steam เท่านั้น ยังไม่มีแผนที่จะไปลงแพลตฟอร์มอื่น แต่ว่าราคาในไทยเนี่ยตอนนี้ก็จำหน่ายอยู่แค่เพียง 289 บาท ถูกกว่าในสหรัฐอีก หลังจากกระแสตอบรับที่ถล่มทลายเนี่ยตัว Iron Gate Studio ที่ตอนนี้ยังมีทีมงานแค่เพียง 5 คน ก็วางแผนเตรียมที่จะรับพนักงานเพิ่มเติม และพัฒนาเกมนี้ให้ยิ่งใหญ่ขึ้นในอนาคต และคงต้องมาติดตามกันต่อไปว่าตัวเกมนี้จะไปได้ถึงไหน แฟนเกมเอาตัวรอดที่กำลังหาเกมสนุกๆไว้เล่นกับเพื่อน บอกได้เลยว่าต้องลองเกมนี้ เพราะว่าอาจจะเป็นอีกเกมหนึ่งเนี่ยที่ดึงดูดเวลานอนเวลาชีวิตของเพื่อนๆออกไปเพียบเลยทีเดียว ส่วนเกมนี้จะยิ่งใหญ่แค่ไหน และทีมงานจะพัฒนาเกมนี้ต่อไปในทิศทางใดในอนาคต คงต้องติดตามกันต่อไปยาวๆ